บอให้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 ว้าวไม่หยางไม่หยางไม่หยางกำลังเฮตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นบอตื่นเต้นไม่หยางตื่นเต้นอยากอยากเบิ่งว่ามันเป็นหยางโอ้ยักเบิ่งว่าสิงทีสิงของชิยูหน้านี่วาแม้นหยางทางหน้านี่แม้นหยางเนาะทุกคน ก่อนอื่นกับกาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังเ<อ>ล่าฟังไทยทั้งในและกะต่างประเทศเนาะทุกทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของครูออรดาเนาะมาพบพอกับครูออและกับน้องน้องเจนน้องพิมพ์น้องอนุนน้องอนุนเด้อน้องอ๋บบ้งนนน้องอนุนน้องอนนเด้อน้องอนนเด้อเนาะทุกคนคือมีไล่ไล่คอมเมนต์นาะบอกว่าให้ครูออซ่อน อาจารย์เคยส้นบอกในไลายคำซัพบ์วทีเว้านำพรักผู้ใหญ่เวลาเว้านำเพื่อนเวลาเวานำพ่อแม่เคยส้นบอวันใดคือคือคืออยู่ในคลิปเนาะทุกคนบางเท่อนะน้องเจนกับน้องพิมพ์เนาะเวลาเอากล้องไปถ่ายเองกันจะว่าบอว่าเนาะส้นถ้าจะเ้าภาษาไทยกะ พวกหนูหรือว่าหนูเนาะแทนแทนตัวเองด้วยคาว่าอ่าต้องใช้คําศัพ์คําว่าหนูเนาะนถ้าเป็นเป็นน้องเนาะถ้าว้ากับรุ่นอายกะน้นองก็ได้หนูก็ได้หรือว่าเอื้ยก็ได้ถ้าว่าเรานํารุ่นน้องเนาะแล้วถ้า,าว่าอ่าเ้าพวกเราขอบใจเลย,ลยๆเนาะพวกเรา ม,ออม,มักเมาไมมั้แมนคุณเอาน้ำมันมาแทนน้ะ <laughs> ทุกคนรีวิวสินค้าเพิ่ม <laughs> ได้รีวิวสินค้าเพิ่มน้ำมันน้ำมันเขาหมดแล้วเขามาเอานำคู่อเนาะแล้วก็ขามาซื้อแทนนี่คูอไปเที่ยวประเทศไทยทุกคนคูออไปเที่ยวประเทศไทยแล้วได้เครื่องแล้วเอฟซซื้อเครื่องให้คือทุกคนจื้อบอมือที่ว่า ครูออไปเที่ยวประเทศไทยเนาะมี f อซพาครูออไปกินข้าวเนาะเทือนึงแล้วพาครูออไปซื้อเครื่องเนาะะว่ิ่นเทศครูออยู่หอพักเนาะบ้านเหอนกับ่มีอยู่แต่หอพักชีวิตครูออนี่อยู่หอพักตั้งแต่ครูออยู่หมอราบตอนยุ่ปห้าเนาะตั้งยู่ปหกับยู่ช่วงช่วงที่ว่าไปสอบหรือว่าไปสอบเส้นนะทุกคนแล้ว ย่างไปย่างไปองเรียนเนาะถ้าว่าเจนกับพิมพเคยย่างม่าไปองเรียนนนย่างเคยเคยย่างเนาะแล้วเวลาไปเส้นค่ะนะ่ะคอออกันไปอยู่หอพักเพราะว่าย่างมันไกลนะทุกคนเส้นเนาะปห้าตั้งแต่มอหนึ่งจนฮอสมอซามเมนมอ้อเนาะเป็นมอซ่อมมอ้อมมอซ่ามนี่แหละแต่ถ้าว่ามอซ่ามไปเส้นกับไปนอนหอพักคือเกา่า ทุกคนนี่แหละชีวิตหอผักแล้ววันนี้ทุกอย่างที่คุออามาไว้ทั้งนั้นคุออบุมียังจักอย่างเลยเนาะนี่ก็เป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกใหม่สําหรับครูอ้อนะครูออก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยใส่ทุกคนเนาะแล้วก็บ FC เอฟซีเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าซื้อให้ครูอ้อเนาะครูอ้อต้อง ขอขอบพระคุณเนาะพู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเอ็นดูขัอเนาะซื้อซื้อก็เอามาใส่ยุ้งผักนี่แหละน้องๆก็ได้ใส่น้ำขัอแล้วทุกมือก่ะเฮ็ดแตงกินไม่อย่างก,กับกินน้ำกันเนาะแนีแ่ยรนี่ก็จะได้ใส่แล้วก็น้อง,อง,องๆก็จะได้กินนำํำบางคนยังมายืมไปแต่อัน,นอันนี้นะราคาแพงกับได้อเอาเวลานะความในใจก็ไม่อยากให้ยืมมันแล้วมันแพงเนาะคือเธอเธอพันมา อยู่เจะให้เจนกับพิมพ์แล<ม>้วบึงเพราะว่าเจนกับพิมพ์บะฮูเนาะบุฮูว่าม,มันแม่นยังน<ม>่งเนาะเอาเอาเอานี่ก่อนเนาะตัวนี้คือหม้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าทุกคนอลองเปิดบึง้งเปิดอะไรพิมพ <c oughs> ์เปิดพิมบึ้ง๋อคุณนี่อันนี้อ,อันนี้รุ่น พี่อันดี้เพ่นว่าด้วยซื้อยูโฮมโปรแกงไปซื้อยูโฮมโปร <Pro. S 3> หนึ่งเข้าก็ได้แกงก็ได้ดิบุ้งือกันบุ้งเคยใส่พ่นว่าหุงข้าวเหนียวก็ได้โอดีใจมาเพ่นวะหนึ่งอันนึ่งข้าวเหนียวได้นี่<อ>่หนึ่งข้าวเหนียวนะหนึ่งเนื้อไดทุกคนคอมเมนต์บอกขอเด้อเด้อบุ้งหัวหนึ่งเนื้อไดถ้าว่าเขาหนึ่งข้าวเหนียวเนาะถ้าต้องใส่น้ำเนื้อไดอย่างเฮ็ดเนื้อไดเนาะอ่า เอาใส่ก่อนอันนี้แล้วไปแล้วอันหนึ่งอันนี้คือหม้อปริมันอ๋อนี่ปริมัณอันนี้ปริมาณใส่น้ำตบ๋วหรือว่าใส่ข้าวสานเนาะแมนนี่เขาจะมีบอกให้เนาะทั้งหน้านี่เขาจะมีโบกอัดเข้าดีแล้วอันนี้คือวิธีทุกคนอันนี้แมนนี่มันมีคู่มืออยู่นี่นะทุกคนอันนี้แหละสิ่งที่ครูเอามาแลวครอวก็จะอ่านตามคู่มือนี้เพราะว่าครอวกับอ่านภาษาไทยกับพอ ได้อยู่น้อยนึงเนาะรุ่นชาร์ปเนาะรุ่นดีอา่ามีมันคู่มืออันนี้เอาไว้อันนี้มันคู่มือตัวนี้เอาวางนี่ก่อนก็ได้อันนี้แมนอ๋อน,นี่เตารีดเคยเห็นบหเตารีดเคยเห็นบหเคยมันเป็นอะไรเตารีดอันตารีดเสื้อผ้าฮันหล่มันเป็นอะไร เป็นตอนนี้ทีมเคยเห็นปะบบพิมโบเคยเห็นมีแต่เจนเคยเห็นเห็นอยู่ส่เจนเห็นอยู่โทรศัพท์คิดว่าเห็นอยู่เห็นคิดว่าเห็นของแท้ตัวจริงหู้นี่ทุกคนว่าเห็นอยู่โทรทัศน์เห็นแบบนี่าสั้นอันนี้มันหม้ออันนี้มันคูมือหม้อสุกีเพราะว่าคูออกมาแล้วคูออเอาวันแก๊สมันออกเพราะวันไงทุกคนถ้าว่าเอา ทางแกนะ็บ wow, oh. มันมามันชิใหญ่ลำบากะนะว้าวอันนี้ได้ไสฟังหูเนาะอของมะวยอ่าอันน,นี้เอาไว้ผีก่อนเอ๋เบิ่งอันนี้ก่อนเนาะด้วย้เต้น โอ้มีกระเจี๊ยบพ่อทุกคนมีกระเจี๊ยบพ่อนี่ใช่กระเจี๊ยบ <c oughs> คือครูออบอมีเงนกระเป๋าเนาะแล้วเพื่นว่าเห็นเดินทางอะนะแบบบะลงตรงเต่งเพื่นกะเพื่อนมาเพื่นได้กระเป๋ามาบะได้ไส้เนาะมีลายใบแล้วก็เลยเพราะว่าเพื่นบะได้ไปทั้งใดนะ้อะนะเนาะ บมไดไปเที่ยวบมไดไปอันเพราะว่าเพื่นได้เที่มมาจากนาฬิกาแล้วมันกเอให้คูโอว้าวหุ่นนุ่นเรือเพิ่อนเาม่าม่มาม่านี่ได้ซ้ำห่อทุกคนคูโออกกินละโซง้อบุ่แม่จะคูโออกกินคนเดียวเนี่ยเอาให้อัน ตั้งแต่มาเนาะแต่ว่า <Hey. S 1> ยังอ,อันนี้ยังบริรให้ยังบริแกะให้อันบริแกะกองให้น้องๆได้เห็นคอเอาไว้เนาะแล้วอันนี้ซ่ท่องนี้เอาไปตั้มเอาไปอันผัดแล้วเนาะ <Yeah. S 1> แล้วก็เอาให้เจนกับพิมพ์ไปกินเดย์ยังเลือดแต่ห่อเดียวเนาะเพราะว่ามีซ้ำห่อโอ้ oh. เอาแต่กรุงเทพมาแล้วก็ได้อันนี้นะ อันตัวนี้น่านักทุกคนโหอันต่ออันอันประกอบพันอันนี้มันอันนี้ของครูโอซื้อผ้าเขาเอิว่าผ้าอัดปือบางบางท้องทิ่นเขาเอินว่าผ้าอัดซบผ้าปิดซบนี่แหละอันภาซาเนาะภาซาแต่ละท้องถิ่นมันบกคือกันโอ้อันนี้นี่นี่มันยัง อันลิดคาะอันลิดปานพิมพ์ได้เห็นตัวจริงแล้วอะลองจับเบิ่งอะให้จับเบิ่งโอนักโอนักมันโดนเบิ้งตาคางเลยนโดนโอนักโอ้ยน้อยน้อยเนาะหลุดแล่นักนักเนียนมันคล่องดีสุดแหละนี่ไปซื้ออยู่นห้างโดนจับห่ืนโดนนักหรือเบา ให้นอนจบมึงโอ้นักโอ้นักเนาะอันนี้นี่ม่นอันรีดผ้าเอ้าเจนใครเบิ่งอยู่ในนี้มียังโอ้อันนี้แหละโอ้อันนี้แหลยเครื่องเครื่องอันนี้นะเครื่องเดี๋ยวอาจารย์เอาให้มันเครื่องเดี๋ยวอาจารย์เอาให้สุด <laughs> เดี๋ยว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 นี่ oh. อันนี้แล้วจะต้มนำ้ำนี่อันนี้มันโออนอนทุกคนว้าวโอ้ เคยเห็นจักเถื่อแบบนี้ทุกคนครั้งแรกที่จะได้ใช้ครั้งแรกในชีวิตว่าที่จะได้ใช้แบบนี้ไม่ใช่โอ้โนี่เอาไว้ต้มมี่เอาไว้ต้มมี่ว้าวสุดยอดต้มน้ำอามหามเอาไ้ต้มน้ำอาบหยาเน่าเจนมาตัวเอาไว้ต้มน้ำอาบเอาไว้ต้มน้ำอาบเซยอาบเน่าเน่านี่แหละ S <S 2> <S 2> จะได้มีสุขภาพแข็งแรงเผินอาบนำอุน่นบุญมีสุขภาพแข็งแรงเ,เ,เดี๋ยวาบ่มีเด้๋ยาบ่มีเนาะเดี๋ยวอ้อันนี้มันเครื่องอันเครื่องลูกเศร้าเพิน่นเดี๋ยวอาจารย์จะเอาให้เพราะว่ามันเป็นกางเกงเนาะทุกคนเป็นกางเกงเป็นนา,นานาเสื้อแบบเสื้อที่ขอวหนุ่มแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะให้เจนกับบุยาก็โอ๊กมานะมันเป็นกางเกงนี่มันเป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อแบบนี้เสื้อเดี๋ยวจะให้เจนกับพิมกับนุนเนาะให้อันนุ่นไพจอาวไพจอาไพจอาวไพจะเอาตามใจอาจาร์ตามใจอาจารย์โอ้อาจารย์มันบอนุ่งแล้วอาจารย์อ๋อเนี่ยังมี ผู้ใจดีจะเอาเครื่องเขาฟากมาแล้วแต่ยังยังไปเอาเถอะ<อ>ข้าฟากมาแล้วอ,อาจารย์ก็จะบปเอาแต่ว่าอ,อาจารย์จะให้พวกน้อง,องล้วก็จะให้เจกให้คนอื่นเด<อ>ถ้าว่า,านะ<อ>มันไล่ะนะบุ๊มบมนมาให้แต่พวกน้องเพราะพวกน้องกระไดไล่แล้วอาจารย์แาจ,า<อ>จกให้คนอื่นเดมันมีทางคนลาวแล้วก็คนลาวที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะทุกคนแล้วเขามีเครื่องไล่นะ แล้วเขาจะเอามาให้อันคนที่อยู่ไทยฮันเขายังโบริบกับเล่าละวายัางบริกรกับเล่าแต่พู้วาเราจะให้โบเนาะถ้าว่าเราได้กับเราจริงจะเอาให้ถ้าบริกรกับบริสังบริสังฟากเป็นวาเนาะ<อ>แต่ว่าของคนเล่านี้อยู่พุ่นอยู่จำปะซักพุน<อ>่นอยู่ภาคใต้ฟากให้พี่น้องชาวเราอยู่ภาคใต้ฟ้าคเครื่องให้พี่น้องชาวเราอยู่ภาคเหนือ <prueba> อ,อยูคนละภาคกันเลยแต่ก็น้ำใจเนาะทุกคนคนลาวคนไทยนี่แบบน้ำใจนี่คือกันเนาะแบบทาทาเบิงทาเบิงเครื่องหมดแล้วเนาะยุนกระเป๋านี่อยู่กระเป๋านี่หมดแล้วเอาอ่า <ederim. S 1> นี่อยู่กระเป๋านี่หมดแล้วเครื่องน่ะถ้าว่ามันได้มาเ <c oughs> นาะสีเอาไปแจกเพราะว่า น้องๆอ,อยู่บนดอยทุกคนน้องๆมาเฮียนอยู่นี่นะัเครื่องชิ้นนุ่งกับบมี่บางคนบะหมันบางคนเลยยกตัวย่างอานอนเครื่องนี่คาดค <c oughs> าดมดเนาะแล้วอันบางโตกับนุ่งบดได้คาดบะชิญิบให้ยำได้กับบทท่านทุกคนความมาเบียกไล่เดแล้วกันโดยที่ว่าครูออกกับบดได้อยู่เฮียนนีเนาะเราก็ไปไปมาอีก แล้วก็โซนก่อนแต่ไล่สู่มุง่ะนะนี่ยังอีกต่อหน้านี้อ่ะลองดตาเบิ้งว่าเม้นยังเม้นยังแข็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 งเม้นยังเม้นยังอ่ะนุ่นอ่ะจับก่อนทินก่อนทินให้ให้นุ่นจับก่อนก่อนทิ้งไปถิดหนักปะหนักหนักอ่ะพิมเจนเต้าเบิ้งมันไหมยัง ของดีอ่าตัวเบอร์แมนม่้ยยังอ่าให้ให้หู้ว่ามันเบอแมนคลองกินแล้วมันก็บเบแมนคลองใส่มังหินมังหินนนอันจบจบจอกบอร์แมนคลองพิมก่อนฮินเดี๋ยวอาจารย์น่าจะก่อนฮินแกะสลักอะไรก่อนฮินมันยังขู่อ๋อจนเปยตั้งแต่อยู่กรุงเทพขุนมาก่อนฮินประเทศไทยก่อนฮินประเทศไทย คู oh, wow. ่ก oh, oh, uh, oh, oh, oh. oh, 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 ับบงผู้นาะว่ามันกรอนี่นี่หรือบอกบอกกรอนี่นี่เนาะทุกคนนี่เยอะที่สุดเลยเนี่เห็นว้าวมันุ่นว้าวโอ้ตัวงว้าตัวสางอะไรนะโอ้นันหนักเลยนะทุกคนนี่งานโบนี่มันอันสร้างอยู่ในนั่งอันไอทิงสร้างอยู่ในนั่งไอทิง <c oughs> ว้าวทุกคน <c oughs> อขอเนาออยากได้แต่ได้าสาธุไดตามอ่าขอบคิดบกฟันเนาะว่าจีได้มาครอบครองเพราะว่าขวอน่ะเป็นคนที่แบบมักเนาะละกานับถือในซัดเนาะสร้างนี่แหละคือตอนตอนยังน้อยน้อยกับบ้าน้อยปัานใดทุกคน คือแบบประมาณอายุประมาณสิบป,ป,ปีจะเข้าซาวปีนี่แหละนอนฟันมาสร้างมีสิงทิบดีะนะมันไล่คู่โอแล้วก็สร้างมาช่วยแล้วมือน,นี้บุคิดบ่าฟันมาโอจะได้ครอบครองทนระัพย์ที่แบบคูบานคู่เมืองของประเทศไทยของคนลาวเนาะ,ะคนลาวกว็ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคุณลาวกะว่าไดแล้วสร้างตัวสรนะ้างเนาะนี่งามบ่างามสุดยอดแต,ต่งได้ด,อนนดีอันนี้เด้ปปอ,อันนี้เด้หูโบ้แมันยังอาจับเบิง้งจับเบิง้งนนกกระจอกนกกระจอกเคยเห็นบ่นกกระจอกเป็นอย่างอาดาวดาทัศทึกเก่งสุดเลยนกหงนกฮงนกหงส์็นอย่างไรยังเอาคิดมาได้จริงว่านกหงส์ <laughs> คงตีนกน,นกผู้ซือน่ะนกกูหันแลคิดอะไได้จริงอ่าคิดว่าตอนอยู่ในนี่มันเป็นนกแมน,นกมสร้สางก็ต้องมีนกสร้างก็ต้องมีนกมีสร้างก็ต้องมีนกบอกคิดเลยว่าตอนเฮารีแอคชั่นคลิปของเบาโบเฮารีแอคชั่นคลิปเกี่ยวกับยังคงแม่น่ะ คงอยังอันนั้นสียังสีทองสีทองอันนี้คิดว่าสีย่างสียนนี้กัคิดว่าสีอันนี้โนแล้วโอ้โอคิด่ามีตัวเดียววะะ นี่ทุกคนอันนี่เขาเอิญไนะอันนี้เขาเอิญว่าอง,อ,งอันนี้จะเป็นสีดำเนาะนอันเที่ยวเห็นตอนอ่าบาวโบอยู่ในคลิปของบาวโบฮันแมนสีทองแต่อันนี้จะเป็นสีนี้สีดำนงามโบทุกคนคอมเมนต์บอกกูอ่อเดินโองามสุดอเคยเห็นปะ นี่เป็นอะไรความรู้สึกตอนที่เห็นในในจอโทรศัพท์แล้วมาเห็นตัวจริงเป็นอะไรโอ้ดีใจบทดีใจที่ได้เห็นตัวจริงดีใจได้จับได้จับได้ได้สัมผัสตัวจริงเนาะนี่นะทุกคนว้าเป็นอะไรดีใจนี่อยากเห็นอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้ได้มาเห็นแล้ว ิ S <S 2> <S 2> เอ,าอ้เอาคุปจับอ่ะจัดวงนี่ทุกคนสร้างกับอ่าห้องอันนี้จะเป็นห้องซีตําตัวที่ว่าเฮ็นในคีบพันเป็นห้องซีทองเนะาะบรเคยเห็นตัวจริงจ้ากเถื่อนแล้วอยากเห็นตัวเป็นๆแบบว่าห้องของของแท้นะเพร่ะเป็นผู้ปั้นเนาะยากากเห็น แต่บุ้งว่ายุใสทุกคนคอมเมนต์บอกครูออเด้อร์ยุใสมีเนาะยูบานยูจังหวัดใดยูแข้งใดเมืองใดมีเนาะคอมเมนต์บอกครูออเดอนี่เขาใดฮุบเป็นฮุบป,ปั้นมาแล้วนี่ทุกคนบอกครูออเดอเขาควรจะเอาไปไว้บนใดเนะาะเขาควรจะเอาไปไว้บนใดอุ้ยเนาะถ้ามีเงานคือคนอื่นคือซีดีเนาะแบบครูออจะเฮ็ด เป็นตู้เนาะอเป็นตู้พิเศษให้แล้วก็เอาอันนี้ใส่มนแล้วก็บูซาอ,อยู่คือว่าเลยอยู่หอพักตั้งแต่ตอนป .5 ตอนอยู่ป .5 เฮียนเฮียนอยู่ป .5 เริ่มอยู่หอพักใช้ชีวิตอยู่หอพักจนจบโรงเฮียนม .6 เนาะม .6 รุ่นสุดท้ายเนาะแล้วไปต่อยู่โรงเรียนวิทยาลัยครู เนาะอยู่ร่วงลำธาก็ะอยู่แต่หอพักจนจบเนาะแล้วมาอยู่มาเป็นคู่อาซาก็อยูห่หอพักจนได้บรรจุเข้าได้กินเงินเ,นเดือนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่หอพักคือเก่าเฮ้ยนาะชีวิตนี่ดีใจดีใจชไดัด <c oughs> อ่ขอขอบคุณเนาะผู้สพอร์ตแล้วกับอ่า เจ้าของที่เจ้าของอสร้างแล้วก็นกแล้วก็ทุกอย่างเนาะที่เอาให้เนาะมอบให้เป็นของขวัญให้ครูโอเนาะวันทีส่สามเดือนสิบส่งหรือว่าวันทีส่สามมกเอวันทีส่สามธันวาเป็นวันเกิดครบหอบสามสิบหกปีแล้วทุกคนสิ่งที่ครูโอเฮ็ดให้พ่อเมเซียใจก็คือยังคองสูนร อันนี้ก็คือแบบไปทางใดก็มีแต่คนห้ามเนาะพ่อแม่ก็ห้ามโอ้โูฉิตอบทุกคนมีคําตอบดีๆคอมเมนต์บอกขอเดควรต๊บคำาถามนี้ใดแนวใดเนาะแบบไม่อยากให้เขาท้ามไล่นะเนาะถ้าว่ามีแล้วขอบอก,กว่าถ้าว่าถ้ามีมือใดเราจะบอกในบ้านประกาศเลย <c oughs> <c oughs> เนาะทุกคนเป็นอะไเบิรงกยูไสจังหวัดใดอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายพวกเราเดี๋ยวนาะเดี๋ยวน้องเจนกับน้องพิมพ์นี่มักอ่านคอมเมนต์เนาะมีมอ๋อลืมอีกอันนึงมีผู้ใหญ่ใจบุญให้เอฟี FC นี่แหละเอฟีเนาะของครูโอเนาะให้เงินฝากเงินให้นนกับพิมพเป็นอ๋อให้ไปซื้อขนมซื้อ,อยังกับแล้วแต่เนาะ แต่ว่าเพ่นให้เพ่นว่าเอาไปซื้อขนมมาสั้นคนละห้าร้อยนี่เอาครับจ้าเอาบ่บโบฮับวะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอนนท์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาเจนกระฮับน้ำแม่เจนเขาฮับน้ำกันซี่คนหนึ่งช่งชักฮับเร็วเขาสองคนก่อนเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับปะสันโ,โอ้ยนนเป็นเด็กดอยดอยแท้เนี่ยแหละทุกคนครูออกบุรีบุรีดูถูกเนาะเพราะครูออกอายุดอยคือกันแต่ว่าบ้านของครูออกอ่ะถนนหนทางก็คือดาวอังคารนั่แหละแต่ว่าก็ยังยังหมอ,อกกว่าบ้านนนเนาะบ้านนนไกลกว่าเน,ะเนาะนม่นเัาทุกคนประมาณนี้แหละชีวิตครูกับลูกศิษย์อยู่น้ำกัน อยู่นำ้ำอยู่น้ำอาจารย์นี่ผู้ซึงอะไรมีความสุขมีความสุขบริสิทธิ์วิญ่านวะโบว <laughs> าย่านแม่บ่แมนมาให้ย่านเนาะทุกคนคือแบบบ่ย่านแต่กันับถือแมนราะคำว่าคำที่อาจารย์บอ,อกมามันเป็น,ปน,ปนมันบบแมนคำที่ที่แบบด่าหรือว่าดูถือเป็นคำที่แนะนำ เป็นคำที่ว่าเนาะทุกคนเราจะจบคลิปไว้สำนิกอนเนาะพบกันคลิปต่อไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปตื่นเต้นคลิปต่อไปฝากกดติดตามช่องของครูโอเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาเด้อเนาะถุงกาวเข้ามาสบายดีมีย่งการแนะนำส้นสวยครูโอเด้อเด้อเฮ้ชวยกันช่วยกัน บ่ให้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 